เราจะมาเอาชีวิตรอดในป่ากินกุ้งเผากันเออ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ติดแล้ว
อ้า โอ้ กุ้งเฮ้ย
กุ๊ก เฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว ได้ตัวที่สามแล้ว
อ้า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 
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
มาแล้ว
โอ๊ย เหนื่อย สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอะมาแคมปิ้งที่ป่า
โอ้ยเข้าปากแล้วพี่กุ๊ก
ใช่ แต่เหนื่อยมากเลย
ไม่กลัวหรอไปไหนก็พาไปแต่ป่าทุกทีเลยอะ
เอ้าก็เราอะเป็นสาวโสดแบบนี้เราก็ต้องมาเที่ยวที่ป่าสิคะเผื่อจะได้แบบทาทรงทาซานงี้
แบบหุ่นล่ำๆโอ้โห
ใช่ ผิวคล้ำคล้ำโอ้สเปคเอ้ย
เสือเผากินคนนะพี่กุ๊ก
โอ้เฮ้ยไม่ work อุ้ยเดี๋ยวนะ
เป็นไรอะ
พูดถึงเรื่องกินน่ะ มันก็หิวอีกแล้วอะพี่แสง
นะเตรียมเสบียงอะไรมากันหรือเปล่าน่ะ
อุ้ยเสบียงเหรอโอ้เดี๋ยวนะ
อืม
พี่แสงเอาอะไรมา
ไม่มีอะไรเลยอะ
เดี๋ยวแล้วกระเป๋าออกมาทำไม
เอ้าก็กูบอกแค่ว่าให้เอากระเป๋ามาไม่ได้บอกว่าให้เอาอาหารมาด้วยนี่
แถวลำธารน่ะเขาบอกว่ามีสัตว์อะที่มันอยู่ในน้ำกินได้เยอะแยะเลยพี่กุ๊ก
สัตว์ในน้ำ
ใช่
ปลาเหรอ
ใช่ปลา
ปู แล้วก็กุ้งแม่น้ำพี่กุ๊ก
กุ้ง
ใช่พี่เคยได้นะกุ้งลำธารเนี่ยพี่กุ๊ก
หุ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยกุ้งในลำธารเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยกูกูอยากกินกุ้งกูกูอยากกินกุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยระวังระวัง จะล่วงแล้วเดี๋ยวกิ้งตกน้ำเลยพี่กุ๊ก
พี่แสงงั้นเรากินกุ้งดีกว่า
แล้วเราจะจับยังไงอ่ะ
อืมกูก็เคยดูสารคดีแบ็คเกลอะ
ฮะ
อืม
แบ็คเกล
อืมโอ้ยแล้วเราต้องกินดิบเหมือนมันไหมอ่ะ
ไม่ไม่นี่กูกูมี
มีอะไร
นี่ นี่แทมทะแรมแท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 ม
อะไรนะ
อะไรเนี่ย
นี่ นี่
ฮะ
โอ้โห
นี่พกเตาปิ้งย่างมาจากบ้านเลยเหรอ
ใช่
หืมเหมาะเลยพี่กุ๊ก
เออ
มากินกุ้งเผากันดีกว่า
เฮ้ยนั่นน่ะสิทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเอาชีวิตรอดในป่ากินกุ้งเผากัน
อุ้ย
อืม
ก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะงั้นไปดูกันเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะดันเข้าป่าไผ่ทำไมน่ะ
โอ้ยก็นี่แหละค่ะอุปกรณ์ที่เอาไว้จับกุ้ง
อืม
เดี๋ยวก่อนรอด้วย ไหนโอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด นี่ นี่อุปกรณ์
เฮ้ย
นี่พี่แสง
ไม้ไผ่มันหักไว้ตรงนี้พอดีเลยพี่กุ๊ก
เออให้พี่แสงอันเล็กไปนะ
ทำไมอ่ะ
กูกลัวอันใหญ่ไงเออไป
ไอ้พี่แสงรอด้วย ระวังนะมันลื่นมากเลย
โอ้ไปไป ทุกคน เราจะได้กินจุ้งไหม
ต้องได้กินสิพี่กุ๊ก พี่กุ๊กพี่กุ๊ก
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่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 ตรงนี้นะ
เฮ้ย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 กุ้งเหรอเฮ้ยเฮ้ยทำยังไงทำยังไงอ่ะจับ
โอ้เนี่ย ตัวใหญ่ด้วย เอาเลยเอาเลย
เออ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ติดแล้ว
อ้า
โอ้
โอ้ กูเก่งที่สุดเลย โอ้
ตัว
โห
โอ้
เฮ้ย
ยังเป็นๆอยู่เลยโอ้โหดูดิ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 โอ้ยโอ้ยพี่แสง
ตัวใหญ่มาก
อุ้ยว้าวโอ้ยระวัง
โอ้ยระวังดีดีดี
โอ้ย
โอ้ยตัวเดียวไม่พอ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมันจะหนีเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง
ตัวเดียวไม่พอแบ่งกันกินได้เลยพี่กุ๊ก
เอ้า นี่ไงน้องกุ๊กก็กินหัวพี่ก็จะกินตัวมัน
อ่ะ
โอ๊ะไม่
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
หรือจะกินอันนี้อร่อย
น้องกุ๊กกุ๊กกินกล้ามมา
ใช่
ไม่ได้งั้น
พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
เราต้องหาเพิ่ม
เฮ้ย เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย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 ยังนิ่งอยู่เลยอะ
เฮ้ยดูดิ
อะนะ
อืม ได้แล้วได้ยังได้ยัง
อ่ะ
ต้องจิ้มแรงๆมันจะได้
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยดีด ดีด
อ้าวโอ้ โอ้
อะไรพี่กุ๊กกุ๊ก
นี่ โหตัวนี้มันมีก้ามมันตั้งสองข้างแน่
เป็นรอยอย่างงี้เลยอ่ะ อุ้ยนี่เลือดไม่ออก อืม
ทำร้ายน้องฉันเดี๋ยวจะกินซะเลย
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนซีฟู้ดในมือสั่น
ว่าแต่กูเอาน้ำจิ้มมาไหมอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนสองตัวมันจะแบ่งครบกันได้ไงอ่ะ
คนละตัวไง
เออ
พี่ยังไม่ได้มีกินเลย
อ้าว
อ้าว
จะมีสักตัวมั้งเนี่ย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวหาอีกสักสองตัวดีกว่าเดี๋ยวพี่แสงไปดังไฟรอละไป ตัวที่สาม
หาตะโขดหินนะพี่กุ๊ก
โขนหินนะคะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนอะไรแวบๆสีฟ้าๆเนี่ย
เฮ้ยมันหลบอยู่ที่ตัวนึงพี่กุ๊ก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว ได้ตัวที่สามแล้ว
อ้า อ้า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 ทุกคนได้แล้วอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยตื่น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 
รีบไปให้พี่แสงดีกว่า
โอเคโอเค
รีบไปรวมกันไปเลย
โอเคไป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 โอ้ยดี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 โอ้ย ร้อนร้อนร้อน มาแล้ว
กว่าจะมา
นี่ โอ้ยร้อน
กินอะไรอ่ะ อืม กลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นน้ำหอมไง
น้ำหอมแล้วทำไมมันหอมขนาดเนี้ย
เอ้าแล้วพี่แสงก็มีน้ำหอมนี่ ในดมของพี่แสง
ดูดิ
เออ
โอ้ยพี่ก็อาบน้ำฉีดน้ำหอมกันมาเลยนะเนี่ย
น้ำหอมอะไร
ก็ของเคาน์เตอร์แบรนด์ไงโหขวดละตั้งสามสี่พันแน่
โอ้โห กุ๊กกุ๊กจะบอกให้ทำไมไม่ถามกุ๊กกุ๊กคะเนี่ยกุ๊กกุ๊กนะใช้น้ำหอมของโทโพสเฟียกุ๊กกุ๊กพกมาด้วยนะอืม
อะไรเอามาแบ่งดิ
นี่อ่ะมีกลิ่นนี้ กลิ่นนี้
โอ้
แล้วก็กลิ่นนี้
โอ้โห
กุ๊กกุ๊กชอบสามกลิ่นนี้ที่สุดค่ะแต่ที่ชอบก็คือกลิ่นนี้นี่เลย
อืม
Victoria Angel นี่
ไหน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 
นี่
โอ้
New Packaging หรูหรา
หมดกระทัดรัดมากเลยอ่ะ
ใช่นี่เราก็ฉีดอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวจะฉีดให้ดู
อุ้ย
นี่ แต่แต่แต่เข้าไป
ไหนไหนไหน โอ้
หอมมาก
กลิ่นนี้นี่เองที่ฉีดมาวันนี้
ไหนอันนี้ติดทนสุดๆกลิ่นมาเคาน์เตอร์แบรนด์สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นกูกูอ่ะฉีดทิ้งไว้ที่เสื้อนะอีกวันหนึ่งหยิบมาดมกลิ่นยังหอมอยู่เลย
โอ้ทั้งดีแล้วก็ถูกด้วยอ่ะ
ใช่นี่อ่ะพี่แสงลองดูว่าพี่แสงชอบกลิ่นไหนนะคะ
อืม
อ่ะ นี่ กลิ่นนี้นะ I'm not Dior สีชมพูฟุ้งฟริ้งดู
โอ้
อู้ดูแพ็กเกจ
สีน่ารัก
อืมไหนลองฉีด อ่ะโอ้
อืม
อ่ะ
หุยพี่ชอบกลิ่นนี้แหละ
เดี๋ยวลองกินนี้ก่อน
โอเค
อ่ะ Limited Love นะคะของ Troposphere อ่ะ
สีนี้ก็สวย
อ่ะอ่ะข้างนึง วิสีเนี่ยเข้ากับชุดพี่แสงมากเลยอะดูดิ
เออหรือว่าเราจะเอาสีแดง
ไหนลองดม
หุย
อุ้ย
กลิ่นนี้ก็ชอบ
เออ
กลิ่นนี้ก็ไว้ฉีดวันอาทิตย์สีแดงนี่ก็วันอังคารสีชมพูไง ได้ตั้งสองอันเนี่ย
ไม่ใช่ อยากได้ก็ไปซื้อเองสิคะ
ทำไมงกกับพี่แบบนี้อ่ะ
อุ้ยก็มันก็แบบราคาน่ารักน่ารักซื้อได้เองนี่หืมทีซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์ยังซื้อได้เลยนี่ซื้อเอง
ก็
หืม
ก็ตังหมดแล้วอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะให้กลิ่นหนึ่งก็ได้
อันนึง
เอาโอเคค่ะอุ้ยรีบกินดีกว่าพี่แสงไป
โอ้
เออ
อืม
now burn baby burn โอ้ยน้ำหอมอย่าใกล้ไฟ โอ้ยหอมสุดๆเลยอารมณ์ดีเลยเนาะ
โอ้
โอ้โอ้เร็วเร็วเร็ว
ว้าว
Fifteen minutes later.
สุกแล้ว
โอ้กินอันไหนดีเยอะแยะ ลาลานตาไปหมด นี่ทุกคน แบบนวลนุบนับอ่ะ
โอ้ยมีมันด้วยอ่ะ
เฮ้ยทำไมของพี่แสงมีอ่ะ
ฉลาดไง โอ
อืมอ้ืม
คิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดที่บ้านจัง
มันจะแค่นี้ก็อร่อย อืม
หวาน
อ๋อ อืมนี่กูจะกินแบบนี้ทุกคนดูนะคะ
โอ้
อืมอลัง อ่ะชน
ชน อร่อยที่สุดเลย
อืม
เรามาทุกวันเลยไหม
อืม
สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท perfume bkk หรือ Facebook โทโพสเฟีย บี เค เค ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ หอมทุกกลิ่น confirm